สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel ค่ะ คลิปนี้ติ๋งจะพามาทำมาร์กหน้าสูตรง่ายๆ มีแค่ 2 อย่างก็ทำให้หน้าขาวกระจ่างใส ลดริ้วรอยแห่งวัยบนใบหน้าได้นะคะ วันนี้ติ๋งมี 3 สูตรมาร์กหน้าง่ายๆ มาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆลองไปทำไว้ใช้กันดูนะคะ สูตรที่ 1 นมผึ้งผงกาแฟค่ะ ผงกาแฟสำเร็จรูปนะคะ เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ สูตรที่ 1 นะคะ น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งจะทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ลดสิวสมานแผลจากสิวให้หายเร็วนะคะ ส่วนผงกาแฟนี่จะทำให้ ผิวหน้าขาวช่วยผลัดเซลล์ผิวลดริ้วรอยนะคะ มาผสมสูตรที่ 1 กันเลยค่ะ ผงกาแฟ 1 ช้อนชาค่ะ นมผึ้ง 1 ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ 6 สูตรที่ 2 กันเลยนะคะ สูตรที่ 2 ก็จะมีน้ำผึ้งค่ะ ผงขมิ้นค่ะ ตัวนี้จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำ บนใบหน้านะคะ มาทำกันเลยค่ะ น้ำผึ้ง 1 ช้อนชาค่ะ ผงขมิ้นแค่ ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งของช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ มาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที แล้วก็ล้างออกเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปดูสูตรที่ 3 กันเลยค่ะ สูตรที่ 3 ก็จะมีน้ำผึ้งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ โยเกิร์ตค่ะ มาทำส่วนผสมกันเลยนะคะ น้ำผึ้ง 1 ช้อนชาค่ะ โยเกิร์ตนะคะ 1 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ ตัวโยเกิร์ตทำให้ผิวเนียนนุ่มนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็ มาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกค่ะ ทำอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ ชอบสูตรไหนไปลองทำกันดูนะคะ เพื่อนๆพี่ๆชอบสูตรไหนไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ติ๋งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ